ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปสรุป comic Left 4 Dead The Sacrifice ครับ ในตอนจบของเกม Left 4 Dead ภาคที่ 1 บิลได้เสียสละตัวเองเพื่อให้โซอี้ ลูอิส และฟรานซิสหนีไปได้ ส่วนตัวเขาต้องนั่งรอความตาย โดยที่แท้ง3ตัวกำลังเดินใกล้เข้ามา ย้อนกลับไป1สัปดาห์ก่อน ทีม Left 4 Dead ต่อสู้กับฝูงซอมบี้ที่เพนซิลเวเนีย พวกเขาต่อสู้อย่างหนักจนเอาชนะซอมบี้ทั้งหมดได้ แต่แท้งก็ปรากฏตัว พวกเขาเลยใช้ทั้งโมโลทอฟ ทั้งถังระเบิด ก่อนที่จะหนีขึ้นรถออกมา แต่ฟรานซิสกลับถูกสโมเกอร์ดึงขาเอาไว้ โชคดีที่โซอี้ใช้ sniper ช่วยเขามาได้ ทำให้ในที่สุดพวกเขาก็ปลอดภัยอยู่ในรถหุ้มเกราะของกองทัพเพื่อไปเขตปลอดภัย แต่ฟรานซิสดูจะไม่ไว้ใจขนาดนั้น เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาออกเดินทางไปเขตปลอดภัยกันแล้ว3ครั้ง แต่ขึ้นคอปเตอร์คอปเตอร์ก็ตก ขึ้นเครื่องบินเครื่องบินก็ตก ขึ้นเรือเรือก็ล่ม และต่อให้พวกเขาเดินทางไปถึงเขตปลอดภัยได้จริง ก็ไม่มีทางที่ชีวิตจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหลังเชื้อระบาดไปทั่วโลก ย้อนกลับไป2วันหลังการแพร่ระบาดครั้งแรก ตอนนั้นประชาชนยังไม่ตื่นตัวกันเท่าไหร่นัก เพราะรัฐบาลบอกว่ามันเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ลูอิสยังเป็นแค่พนักงานบริษัททั่วไป เขาถูกซอมบี้โจมตีในห้องน้ำ แขนของเขาถูกกัด แต่ก็สู้จนเอาชีวิตรอดมาได้ เมื่อเดินออกมาเขาก็พบว่าบริษัทของเขาสภาพยับเยินไปหมด และคิดว่าอีกไม่นานตัวเองก็ต้องกลายเป็นซอมบี้ไปด้วย ซึ่งเราก็เห็นกันว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังปลอดภัยดี ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน กลุ่ม Left 4 Dead นั่งรถของกองทัพมาจนถึงเขตปลอดภัยในคุกมิลฮาเวน แต่ประตูของรถก็เปิดออก แล้วทหารติดอาวุธจำนวนหนึ่งก็เดินเข้ามาคุมตัวทุกคนออกไป ย้อนกลับไป 2 วันก่อนที่กลุ่ม Left 4 Dead จะมาถึง ผู้ที่ควบคุมคุกมิลฮาเวนกำลังเจอกับปัญหาใหญ่ คือนอกจากจะต้องดูแลคนที่นี่แล้ว พวกเขายังต้องรับมือกับซอมบี้อีกด้วย ทำให้เสียงแตกออกเป็น2ฝ่าย ผู้นำสูงสุดของที่นี่มองว่า พวกเขาต้องปกป้องผู้รอดชีวิต ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าพวกเขาควรฆ่าตัวถ่วงทั้งหมด แล้วให้ความสนใจกับการสู้กับซอมบี้มากกว่า ตอนนั้นเองที่พวกเขาได้รับสัญญาณวิทยุจากทีม Left 4 Dead ที่รอดชีวิตหลังเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดมาได้นานถึง2อาทิตย์ พวกเขาเลยส่งรถหุ้มเกราะออกไปรับ กลับมาที่ปัจจุบัน ฟรานซิสกับลูอิสถูกขังไว้ในห้องเดียวกัน พวกเขาตั้งใจจะหาทางไปช่วยโซอี้กับบิล และได้พูดคุยกับทหารที่เฝ้าอยู่หน้าห้อง ทำให้ได้รู้ว่าผู้คนที่นี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านอกจากซอมบี้ทั่วไปแล้ว ข้างนอกยังมีพวกที่กลายพันธุ์แล้วอีกด้วย คนที่นี่แทบไม่รู้จักศัตรูของพวกเขาเลย ด้านโซอี้กับบิลที่ถูกพาตัวไปหาหมอเพื่อศึกษาเรื่องการติดเชื้อ พบว่าจริงๆทั้งสองคนต่างก็ติดเชื้อ พวกเขาเป็นพาหะที่ไม่แสดงผล ตอนนี้หมอยังห่างไกลจากการสร้างยารักษา เขาบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเชื้อซอมบี้แพร่ทางไหนได้บ้าง แต่จากประสบการณ์มีความเป็นไปได้ที่มันอาจแพร่ทางอากาศ และทุกคนที่อยู่ใกล้กลุ่ม Left 4 Dead ก็ติดเชื้อจากพวกเขา ซึ่งก็อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบิน คนที่มาช่วยพวกเขาถึงได้กลายเป็นซอมบี้จนเครื่องตกอยู่เรื่อย เรื่องนี้ไม่ใช่ข้อสรุป แต่เป็นแค่การสันนิษฐานเท่านั้น เท่าที่หมอพ่อจะบอกได้คือภูมิต้านทานนี้โซอี้ได้มาจากบิลที่เป็นพ่อของเธอ แต่โซอี้บอกว่าจริงๆแล้วบิลไม่ใช่พ่อ แล้วเรื่องก็ย้อนกลับไป 2 วันหลังการแพร่เชื้อ พ่อกับแม่ของโซอี้กำลังมีปากเสียงกันเรื่องปัญหาทางการเงิน ทำให้เราได้รู้ว่าโซอี้เป็นนักเรียนทุนสาขาภาพยนตร์ที่ชอบดูหนังสยองขวัญ แต่อยู่ๆซอมบี้ตัวหนึ่งก็บุกเข้ามาในบ้าน พ่อของเธอรีบวิ่งไปหยิบปืน แต่ก็ช่วยแม่ไว้ไม่ทัน เพียงไม่นานแม่ก็ฟื้นขึ้นมาและเริ่มทำลายพ่อ ทำให้พ่อต้องฆ่าภรรยาของตัวเองเพื่อปกป้องโซอี้ เมื่อมาถึงจุดนี้พ่อของเธอก็พูดถึงหนังซอมบี้ที่ทั้งคู่เคยดูด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่โซอี้จะต้องฆ่าเขาที่ถูกซอมบี้กัด หลังจากบอกลากันเสร็จ โซอี้ก็จำใจเหนี่ยวไกฆ่าพ่อของตัวเอง แต่จากข้อมูลที่หมอเพิ่งให้มาแสดงว่าโซอี้ฆ่าพ่อของเธอ ทั้งที่จริงๆแล้วเขาเองก็มีภูมิต้านทานเหมือนกัน ระหว่างที่คุยกันอยู่ไซเรนของคุกก็ดังขึ้น เพราะพวกทหารเริ่มยึดอำนาจแล้ว ถ้าทำสำเร็จทุกคนที่ไม่ใช่ทหารคงถูกมองว่าเป็นตัวถ่วงและถูกฆ่าตายกันหมด แต่เสียงไซเรนนี้ก็ทำให้พวกซอมบี้พากันตรงมาที่นี่ด้วย และศัตรูที่มาจนถึงหน้าห้องของฟรานซิสกับลูอิสก็คือวิชที่ค่อยๆเดินใกล้เข้ามา พอเห็นแบบนั้นทหารที่คุมหน้าห้องก็คิดจะยิงมันให้ตายทันที แต่ลูอิสบอกให้พวกเขาเงียบ โชคดีที่ทหารทั้งสองคนยอมเสี่ยงเชื่อทำให้วิชแค่เดินผ่านไปเฉยๆ ทหารสองคนนั้นเลยเปิดประตูให้ฟรานซิสกับลูอิส แล้วทั้ง4คนก็ตรงไปห้องอาวุธด้วยกัน แต่พวกเขาก็เจอกับบูมเมอร์อีก ดีที่ฟรานซิสพุ่งเข้าไปผลักมันก่อนที่จะระเบิดใส่ทุกคน ในเมื่อทหารไม่รู้เลยว่าตัวไหนยิงได้บ้าง พวกเขาเลยเอาปืนพกให้ฟรานซิสกับลูอิส ถ้าสองคนนี้ยิงตัวไหนทหารค่อยยิงตาม แล้วพวกเขาก็ฝ่าฝูงซอมบี้กันต่อ ด้านโซอี้ บิล และหมอก็ช่วยกันสู้กับซอมบี้และตรงไปที่คลังอาวุธเช่นกัน ทำให้ผู้รอดชีวิตทั้งสองกลุ่มได้เจอกัน พวกเขาเริ่มวางแผนหาทางออกไปจากที่นี่ ถึงแม้สถานการณ์ตรงหน้าจะเลวร้าย แต่ฟรานซิสยังคงพูดติดตลกเหมือนที่เขาทำเป็นปกติ จนโซอี้สงสัยว่าทำไมฟรานซิสถึงยังพูดติดตลกอยู่ได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ซอมบี้นี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเลย ย้อนกลับไป2วันหลังการแพร่ระบาดครั้งแรกฟรานซิสเพิ่งได้ออกมาจากคุกข้อหาขโมยโทรทัศน์และกำลังสังสรรค์อยู่กับเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันนาน ซึ่งเขาก็ถูกสาวคนหนึ่งดึงตัวไปจูบอย่างดูดดื่มที่หลังร้านแต่เธอกลับอาเจียนออกมาเธอกลายสภาพเป็นซอมบี้และกัดเขาเข้าที่คอแต่คนอื่นในร้านก็มาช่วยเขาไว้ได้ ข้างนอกมีซอมบี้อยู่เต็มไปหมดแต่ฟรานซิสก็คิดขึ้นมาได้ว่าถ้าข้างนอกมีแต่ซอมบี้แปลว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรซอมบี้พวกนี้ก็คงจับเขาเข้าคุกไม่ได้ฟรานซิสกับเพื่อนๆเลยเริ่มปาร์ตี้คาหลังบังซอมบี้กันอย่างเต็มที่ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันกลุ่ม Left 4 Dead กำลังเดินทางลงใต้เพื่อขึ้นรถไฟแต่แท้งก็ปรากฏตัวและขว้างของขึ้นไปใส่เฮลิคอปเตอร์ด้านบนจนตกลงมา ทุกคนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดซึ่งเรื่องนี้ก็จบลงที่ลูอิสขับรถที่น้ำมันรั่วพุ่งชนแท้งแล้วบิลก็จุดไฟตามรอยน้ำมันจนรถระเบิดทำให้แท้งถูกกำจัดไป พวกเขาเลยเดินทางกันต่อแต่เมื่อเดินทางมาถึงจุดหมายแล้วทหารทั้งสองคนก็ตัดสินใจหลบอยู่ที่ป้อมทหารไกลๆเพราะพวกเขาไม่มีภูมิต้านทาน หากไปด้วยกันต่อแล้วหน้ากากแตกพวกเขาคงไม่รอดกลุ่ม Left 4 Dead เลยขึ้นรถไฟกันไป4คนแต่พวกซอมบี้ยังคงโจมตีอย่างหนักทำให้ไม่นานหลังจากขึ้นรถไฟมาทหาร2คนนั้นและหมอก็ถูกฆ่าตายในฝูงซอมบี้โซอี้บอกให้บิลหยุดรถไฟเพื่อช่วยพวกเขาแต่บิลไม่ยอม ทำให้ทั้ง4คนต้องจากมาและปล่อยให้คนอื่นๆตายจนหมดฟรานซิสยังคงนอนหลับฝันหวานถึงสาวๆในชุดว่ายน้ำที่ชายหาดขณะที่โซอี้ไม่พอใจและต่อว่าบิลอย่างหนักที่ปล่อยให้3คนนั้นตาย ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังใจเย็นลงและคิดว่าข้างนอกน่าจะมีใครคนอื่นที่ไม่กลายเป็นซอมบี้เหมือนพวกเธอและพวกเธอก็ควรจะหาคนกลุ่มนั้นให้เจอเพื่อตอบโต้ซอมบี้แต่บิลไม่เห็นด้วย เขามองว่าที่ผ่านมาแค่รอดมาได้ก็โชคดีมากแล้วแถมพอมีคนมาช่วยพวกเขากลับถูกขังและเกือบถูกฆ่า เขาไม่อยากช่วยใครอีกแล้วแค่อยากหนีขึ้นเกาะและไม่ต้องยุ่งกับใครอีกเลยโซอี้เลยถามว่าบิลจะต้องทิ้งใครอีกเพื่อที่เขาจะได้อยู่บนเกาะแบบที่ฝันเอาไว้ก่อนที่จะเดินไปหาอะไรดื่มกับอีก2คนแล้วทิ้งบิลเอาไว้คนเดียว ย้อนกลับไป2วันหลังการแพร่ระบาด บิลเป็นทหารเก่าไร้ญาติเขามาที่โรงพยาบาลทหารเพื่อรักษาอาการเจ็บที่หัวเข่าแต่ระหว่างที่เขากำลังถูกรมยาก่อนการผ่าตัดซอมบี้ก็บุกเข้ามาฆ่าทีมแพทย์จนหมด แต่บิลที่สลึมสลือเพราะยาสลบก็ยังสามารถฆ่าซอมบี้ด้วยมีดหั่นกระดูกและกลับถึงบ้านได้สำเร็จ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันกลุ่ม Left 4 Dead ลงมาจากรถไฟ ถึงแม้โซอี้จะยังโกรธบิลอยู่แต่พวกเขาก็ยังสู้กับฝูงซอมบี้ด้วยกัน จนในที่สุดพวกเขาก็เจอเรือแต่ในนั้นกลับมีวิชอยู่เพียบพวกเขาเลยต้องเดินทางกันต่อจนมาเจอกับเรืออีกลำหนึ่งแถมเรือลำนี้ยังมีเสบียงพร้อมไว้อีกด้วย สิ่งที่พวกเขาต้องทำจึงเป็นการยกสะพานขึ้นเพื่อให้เรือออกจากแผ่นดินหลักไปได้ แต่พอฟรานซิสกดปุ่มกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้บิลกับโซอี้ต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟ ส่วนฟรานซิสต้องมาคุ้มกันลูอิสที่ขาเจ็บตั้งแต่ตอนที่เจอวิชข่วนที่เรือแทน แต่เสียงดังของการยกสะพานก็ทำให้พวกซอมบี้แห่กันเข้ามา แต่อยู่ๆสะพานก็หยุดขยับ เหมือนว่าเครื่องปั่นไฟจะดับไป กระสุนของพวกเขาก็ใกล้หมดเต็มที และซอมบี้จำนวนมหาศาลก็รอพวกเขาอยู่ข้างล่าง ลูอิสหมดกำลังใจและเริ่มสั่งเสีย แต่บิลกลับกระโดดลงไปสู้กับฝูงซอมบี้ และบอกให้ทุกคนช่วยกันยิงคุ้มกัน เขาขว้างโมโลทอฟและยิงปืนเพื่อล่อให้ฝูงซอมบี้จำนวนหนึ่งกับแท้งตามเขามา แต่อีก3คนไม่สามารถช่วยอะไรได้ เพราะพวกเขาก็ต้องสู้กับซอมบี้ที่เหลืออยู่เหมือนกัน บิลฝ่ามาจนถึงเครื่องปั่นไฟด้วยความคิดที่ว่าอยากจะให้ทุกคนรอดไปได้ และเขาไม่อยากจะทำให้โซอี้ผิดหวัง แต่บิลก็ถูกแทงซัดจนกระเด็นทะลุเข้าไปในบ้าน ฟรานซิสที่เห็นสถานการณ์ตัดสินใจจะลงไปช่วยบิล แต่โซอี้ห้ามเอาไว้ เพราะเธอรู้ว่าบิลทำไปเพื่อพวกเธอ แม้รู้ว่าตัวเองจะไม่รอด หากว่าทุกคนตามลงไปช่วยและตาย การเสียสละของบิลก็จะสูญเปล่า ทำให้3คนที่เหลือร่องเรือออกมาจนถึงเกาะได้สำเร็จอย่างที่บิลเคยฝันเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือตอนจบของ comic Left 4 Dead The Sacrifice ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ